อันนี้ก็คือมะม่วงเบานะ เนี่ยมาทางจากทางใต้ใช่ไหมคุณสุเทพสีใส
จังหวัดสงขลาเลยเบาแท้ๆครับ
จังหวัดสงขลาเลยครับ
สงขลาครับ
สงขลานะครับมะม่วงเบาแล้วก็น้ำพริกอะไรเนี่ย
กะปิโหว่สูตรโบราณ
กะปิ
กะปิโหว่
ใช่
สูตรโบราณ
นี่
ไม่เชื่อ
แล้วของผมนะครับผู้กำกับหม่ำ
ครับ
ไม่เค็มไม่คาวไม่เผ็ด
ไม่ซื้อดีกว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ครับ
มันอร่อย
ครับ
ไม่
ใช้กะปิคองโคนหมัก1 ปีครึ่งขึ้นไป
ไม่เชื่อไม่เชื่อหนูขอชิมก่อน
ชิมเลยชิมเลย
เนี่ย นี่จัดเลยนะครับ
นี่
นี่ เอาถอดแมสครับ
นิดนึง
ทำไมต้องใส่แมสนะฮะ
ก็กลัวครับไม่ได้กลัวโควิดหรอกครับ
กลัวใครฮะ
กลัวหน้าคุณนี่แหละครับ
โควิดสบายใจได้ผมไปตรวจมาแล้วครับไม่เจอครับ
ไม่เจอหมอใช่ไหม
ไม่เจอใครเลยครับ
อือ อร่อยก็ได้มะม่วงเปรี้ยว
เนียนกิ๊บนี่เป็นไงจิ้มกับผลไม้ได้ทุกชนิด
อร่อย
นี่ค่ะ
นี่
ซูมมาตรงนี้หน่อยนะ
สั่งได้เลย add ไลน์
อืม
POPVERS49
อืม
@popword49
งั้นชุดเท่าไหร่
ชุดละเท่านี้ครับ
ไม่ใช่ราคา
อ๋อกระปุกใหญ่ครึ่งกิโลนี่200
โอ้แพงชิบหาย
อ้าวมันอร่อยไง
โอ้โห
ซูมยังไม่ชัดซูมเข้ามาตรงนี้ลูก
ตรงนี้ใช่ไหม